ค้นอยู่ก็ถูกมาเรื่อยอยู่
โอ้
ที่จริงมันบ่แม่นร้อยงวดดอกมันกายอยู่
ฮะ
อืม ตั้งแต่ได้สูตรมา
เออคือ คือคือตั้งไว้ซื่อว่าร้อยงวด
ค่ะอ๋อ
พอเฮ็ด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจโอปอพารวยเพจจริงนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผมเรามาตามคุณพ่อสายทหารนะครับ เอฟ ซี ถูกมาแล้วร้อยงวดนะฮะ ครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำเนาะเขาบอกมาร้อยงวดก็ร้อยงวดตามเนี่ยแหละครับผมเอาจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังแนวทางพ่อสังเวียนนะครับผมร้อยงวดนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพ่อสังเวียนงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
ไปหยังมาหยังน้อนี่น้อ
พ่อสังเวียน
โอ้ยมาตามร้อยงวดแล้วครับพ่อ <laughs> มันเป็นยังไงมายังไงพ่อสายทหารเรา
โอ้ยเนาะพ่อก็บ่แบบว่า คนเคยไปทหารมาก็ได้ของที่อาจารย์เพิ่นทิ้งไว้ให้ก่อนนี่สมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก
ครับ
ช่วงพ่อไปไปอยู่ค่ายสุนารี
อืม
เอ่อที่นี่มันก็อยู่ค่ายไปค่ายออกไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เอ่อที่นี่เลยไปไอ้พ่ออาจารย์นั่นอยู่บ้านโคกสูงสุรานเดี๋ยวนี้เราก็สิไปแล้วติอายุเราก็หลายเนาะแต่พ่อก็เข้าสิบเจ็ดปีอายี่สิบเจ็ดปีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
ฮะ
เออยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปี
ที่
แต่เอาเกตออกก่อน
<laughs> โอ
ที่ว่า
้
อั่น ได้สูตรคำนวณนี่มาแม่นบ่พ่อ
นั่นล่ะพ่อเลยว่าที่แรกพ่อก็บ่บ่เชื่อดอกเพราะว่ามันสิเป็นไปได้จั่งใด
อืม
เลขธรรมดามันนี่มันมีตั้งว่าร้อยคู่พู้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออที่นี่พ่อก็เลยได้สูตรมาก็เลยทดลองไปทดลองมาก็เลยเอ้าทรงสิแม่นของเฒ่ามาแต่ใดแต่ไรมาบ่ว่าแต่เพิ่นก็ลักหนีคือกันเพิ่นลักหนีไปคือเจ้ามือสมัยนั้นเนาะ
ครับ
ก็ค้นคว้าหาเลาบ่พ้อนะแต่เลาเป็นพระแต่ว่าพ่อเป็นทหาร
อืม ครับ
ค่ะ
เพิ่นเลยถามว่าหารมานี่ควักมือมาอันใดน้ออาจารย์เด้ว่าซั่นดอกทรงสิลึงหน้าลึงตาแต่เจ้าเกิดวันใดวะนะผมเกิดวันศุกร์ครับว่ะแต่เราก็รู้จักเราว่าปีมะโรงเนาะวันศุกร์นี่มันวะครอบครองสมบัติพ่อเอาสมบัติแนวใดพ่อเอาหลวงพ่อว่าซั่นดอก ก็เลยว่ามานี่มานี่เอา อันสมบัติของพ่อหรือสูตรของพ่อไว้แหน่สูตรเฮ็ดเลข
ครับ
หลังมาจากงานพ่อก็บ่ใครแตะต้องดอก มาช่วงระยะกลับมาอยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับ
ปีห้าห้า
ครับ
ที่มาเฮ็ดให้ลูกชายต้นไม้ต้นไหลอิหยังปลูกฝัง มันก็บ่มีงานเฮ็ดก็ค่อยค้มค้นไปเรื่อยๆแม่นบ่แต่อยู่พุ่นก็ค้นอยู่ก็ถูกมาเรื่อยอยู่
โอ้
ครับผม
ที่จริงมันบ่แม่นร้อยงวดดอกมันกายอยู่
ฮะ
อืม ตั้งแต่ได้สูตรมา
เออคือ เออคือตั้งไว้ซื่อว่าร้อยงวด
ค่ะอ๋อ
พอเฮ็ดมาพอเลยว่าปะอาจารย์บอกว่าบ่ให้เล่น เพราะว่าอันใดอันใดเพิ่นก็เฮียนให้เพิ่นอยากให้ซอย แบบว่าผู้มักเล่นในทางนี้
ครับพ่อ
เออพ่อเป็นคนมักเล่นแหน่จักหน่อยเด้เล่นหยังเล่นหมดซุแนวจนว่าครบวงจร
อืม
ที่นี่พ่อก็เลยมาเฮ็ดมาเข้าผิดบ้างถูกบ้าง บางทีก็กินแต้มบ้าง
ครับ
หลังๆมานี่ล่ะ มันสิออกตรงๆเลย
ออกตรงๆเลยบอกพ่อ
อัน
ครับ
ค่ะ ผิดบ้างถูกบ้างนี่คือช่วงแรก ๆ แม่นบ่ที่พ่อได้สูตรมาเนาะ
ครับ เออเฮ็ดมาเฮ็ดมาถูกบ้างบ่ถูกบ้างพ่อก็เลยว่ามาลองมันก่อนนะมันคือลางเที่ยมันก็ถูกที่ทดลองพอทดลองนั่นที่ได้สามสิบกว่างวดสี่สิบงวดนี่ล่ะ
อ๋อ
หลังๆมานี่
ปาด
ค่ะ
ก็เลยว่าเทิงแม่บ้านเทิงลูกเต้าเขาบ่อยากให้เล่น แต่ว่าหลังๆมานี่ก็หลอยไปซื้อแหน่ก็ได้แหน่
อืม
<laughs> ลูกลูกเขาก็
<chuckles> พอได้ป่นแม่นบ่พ่อ
เออพอได้ปุ่นได้แก้ว
<chuckles> เออ
บานที่นี่ก็เลยมาคำนวณเบิ่ง
ครับ
ก็ออกงวดว่าหันก็บ่ทันคักเด้งวดก่อนก็บ่ทันคักแต่ว่างวดนี้คันมันมาตามสูตรที่พ่อเฮ็ดนั่นมันบ่มีหลายตัว
เออ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเอาเป็นหลักจับหลักได้ที่จริงมันมีงวดนี้เนาะแล้วงวดไอ้งวดวันที่สิบหกอืมธันวาคมระบาดนี้ก็เลยค้นว่ามันวันเสาร์เออ
ค่ะพ่อ
มันออกวันเสาร์
เลขเลขออกวันเสาร์ค่ะ
แต่ว่าของพ่อนั่นบ่ได้เบิ่งวันเสาร์เด้ คนที่มันออกมานั่นมันเป็นวันศุกร์แล้วมันสิเอามาแทนวันเสาร์ที่นี่ก็เลยว่ามันถิ่มเก้าเก้าสองโตแต่ว่าเก้าเพราะว่ามันบ่ถึงสามก็เลยว่าเก้ามันตกศูนย์งวดนี้ข้างบนศูนย์แต่ไล่ข้างทั้งท้ายมาใส่กันประกอบกัน มันมีอยู่ อ่าใส่ล่ะ ตัวอย่างที่พ่อเฮ็ดไว้เออ นี่เด้อ
โอ
มันสิ้มีเน้นๆก็คือศูนย์เจ็ด
ตัวที่ว่าพ่อมักแม่นบ่ค่ะในงวดนี้
เออนี่บ่มัก
หึ
อืม
บ่มักแต่ว่าโตมันสิออกมาได้คือบ่มักเด้
ตัวไหนพ่อ
คือตามสูตรเดิมมัน
อ๋อ
ศูนย์เจ็ดเนี่ยพ่อ
ที่มันออกมาศูนย์เจ็ด
อื
ข้างบน
ศูนย์เจ็ด
ม
บน
ไม่มักแต่ตัวมันจะออก
บาดนี้พอเลยร่องไว้เด้ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าหามันเลย
ครับ
ถ้าบ่เลยก็มือตามศูนย์เจ็ด
ค่ะตำ
อืม
อืม
ตึ้งเลยว่าติค่ะศูนย์เจ็ด
ตามตึงเลยถ้ามันมาหลักร้อยนี่พอเน้นไว้ว่ามีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด
มีหนึ่ง
อืมก็
มันสิมี
มีห้ามีเจ็ด
จะเป็น
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดคันมันหามันเจ็ดศูนย์เจ็ด
โอ้ คันหาม
เอออันนี้เลี้ยงไฟที่มันเป็นข้างบนข้างล่างพอกับว่าคนเบิ่งคือกันตามหลักการมันมีมันธรรมดามันก็วันเสาร์มันก็หลายอยู่ดอกเอาจับเน้นๆคือมีหกกับแปดถ้ามันมาตรงๆก็คือหกห้าถ้ามันตัวรองมันสิลุยไปก็หกเก้าถ้าหลักแปดนี่ตัวเก่งก็คือแปดสามถ้ามันลุยแปดสามก็มีแปดแปดเลขพอบ่หลายตัวเลยเพราะว่ามันเป็นลักษณะเลขบ่ได้กลับ
อืม
อ๋อ ของพ่อนี่คือบนเป็น
เออ
อ๋อไม่ต้องกลับพ่อ
บนเนาะล่างเป็นล่าง บ่ต้องกลับเลย
บ่กลับบนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่าง
เอาตรง ๆ นี่เลย
ว้า
บ่ยิงตรงๆไม่ต้องกลับ
อ๋อยิงตรงๆ
ยิงตรงๆไม่ต้องกลับนั่น
อืม
<chuckles>
สายทหาร
ถ้ามันมามันก็มาตรง
โอ
มันหลายงวดแล้ว
้ครับผม
อืม
เอาท่านเห็นเลขไปน้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อ้าวดูหน่อยครับพ่อชมหน่อยครับผม
อ๋อค่ะ
เออเอาเบิ่งเด้อ
โอ้ยิงตรงๆอืมสะ
นี่ละเลขของพ่อสังเวียน เอาสิเสียบ่เสียก็อยู่กับผู้บุคคล
ครับ
คนเฮามันก็บ่เก่งถึงปานนั้นเอาเฮาเฮ็ดตามสูตรมันเด้อ
ครับ ตามสูตรนะพ่อเนาะ
เออตามสูตรเด้อเออนี่ละ
ค่ะอันนี้คือ
โอ
อ่า
สูตรเนาะ ของ
้
ตามสูตรเบิ่งคักๆเอา
ที่พ่อสังเวียนคำนวณไว้นะคะ ค่ะบนเป็นบนล่างเป็น
ส่วนมาก
บนเป็นบนล่างเป็น
ล่างค่ะ
ส่วนมากอันที่
ล่าง
ค่ะ
แม่นนี่สูตรบนหรือสูตรล่างคะที่ที่มาบ่อย
อันล่างก็เป็นล่างแม่นนี่โดยมากมันสิมาล่าง
มา มาล่าง
เออแต่ว่าข้างบนนี่ก็มาอยู่ดอกกันกันจับถูก
เนาะของ ค่ะ ของพ่อสังเวียนก็เข้าล่างเนาะ สองงวดซ้อนแล้วเนาะค่ะ
เขาล่างสองงวดแล้ว
โอ
ตรง ๆ ไม่ต้องกลับ้ค่ะ
อืม
เข้าล่างมาแล้วค่ะสองงวด
หลังๆนี่พ่อก็บ่เล่นดอกสัญญากับอาจารย์ว่าคันมันสิซอยไอ้คนได้หรือซอย
อันนี้ปิดแล้วเหรอ
เอฟ ซี ต่างๆได้นี่พ่อก็สิเลิกเล่น
แบตหมด
ค่ะ
เออแล้วก็ผู้ที่เพิ่นมักในด้านนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณา
ครับ
จ้ะ
เออคันมันมาตามนี่หาหน้าหารุ่นก็
อืม
ค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆแต่ของคนอื่นก็มีหลายอยู่ดอกแล้วแต่สิเสียเพิ่นบ่เสียเพิ่นต่างคนต่างเด็ดคือกันแต่ว่าพ่อบ่ได้ว่าตัวเด็ดถึงเจ้าของเลย
อืม ครับ
คือเฮ็ดมาตามสูตร
แต่ว่าของเขาเกือบทุกงวด
อืม
เออแต่มันเข้า
ร้อยกว่างวดเหรอพ่อ
ไปก่อน
ร้อยกว่างวดเลยเหรอครับ
ร้อยกว่างวดแล้ว
ปัดโธ
แต่ว่าประวัติเนี่ยนี่เขาสิไปเขาในบ้านเขาสิถามว่าได้ตัวไหนสิเอาจักตัวพอถามเลยเลย
่ อืมเอาลงก่อนก็ได้ครับพ่อ
พอคนตลกจังหน่อย
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
เออแม่นบ่
อืม
สิเอาจักตัว
เออ
พอเลยว่าเลขนั่นมันมันบ่แน่นอนกับไผดอก
ครับ
มันสูตรไผสูตรมันแล้วคนใดความฝัน
เปิดแล้ว
เออโดยมากคันความฝันเนี่ย
เปิดโทร
คันมาก็แม่นของเขาอยู่ดอก
โอ
เออกะกะบ่เป็นตาเสียก็คือเสีย
้ ครับ
แต่ว่าพ่อนี่บ่ได้ฝันเด้
โทรพ่อ
พ่อเฮ็ดตามสูตรของพ่อ
อืม อ
คันนือนลางเที่ยทรงสิได้แน่ก็
ม
ของพ่อสังเวียนมีทั้งหมด
ฝันฝันแล้วก็บ่ยึดถือมันดอก คือหมายความว่าเว้าง่ายๆคือคนตลกเนาะ
มาเป็น
ครับ
นอนนำเมียแท้ยังไปฝันว่านอนนำผู้อื่น
<laughs>
เพราะเลยว่าความฝันมันเสียบ่ได้
อื
ก็เลยผู้เพิ่นมั่นใจว่าเจ้าของเนี่ยความฝันแม่น
ม ครับ
พ่อก็บ่ได้ว่าดอก แต่ละอาจารย์ออกมานี่คัน เอฟ ซี สิเล่นสิหยังนี่ให้พี่ย่างสิเด้อถ้าเลขมันตรงกันกับหลายๆอาจารย์
ครับ
เพราะว่าโดยมากเดี๋ยวนี้ถ้าเจ้ารู้จักบ่ว่าเลขมันเป็นหยังจังอัน
อืม
เลขมันเป็นหยังจังตัน เพราะว่าอาจารย์ดัง ๆ นี่เขาสิกอกล็อกไว้หมดเลย ไปซื้อปั๊บนี่เขาว่า มันเต็มได้อยู่ครึ่งหนึงนี่เป็นมาจั่งซี้บ่มันน้อยงวดเด้เจ้ามือนั่นเอารัดเอาเปรียบเขาคันส่งที่ว่า
โอ้
จากอาจารย์ท่อง
ได้มาจากพระ
เราอยู่บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เราก็นี่ละติเรารักหนี้เราไปอยู่หั่น
โอ
บุรีรัมย์
้
จนอยู่บ่ได้เลยบ่ครับ
เราอยู่บ่ได้
สูสูตรนี้เพิ่
เพราะ
เขากวน
น สูตรนี้เพิ่นให้จักคนค่ะพ่อ
เพิ่นให้สามแต่ว่าอ้ายหนึ่งอันบุญเลิศสุทเทวาคนเริ่มเฮ็ดห้าห้าห้าหกแต่ก็ติดต่อมา
อ๋อ ก็เข้ามาค่ะ ร้อยกว่างวดแล้วเนาะค่ะพ่อ
ร้อยกว่างวดบ่แม่นนี่ แต่ว่าบ่เคยแสดงดอกว่า
โอ้ร้อยกว่างวด
จั่งซั้นจั่งซี้
ค่ะ
แล้วก็เราก็เห็น เอฟ ซี หรือเพิ่นผู้ที่มาสัมไอ้หยังล่ะสัมภาษณ์นี่ล่ะว่าสิ
ถูกร้อยกว่างวดเลยเหรอพ่อ
ครับ
ติดกันหรือว่าเว้นช่วงพ่อ
เว้นบ้างเว้นบ้าง
อ๋อ
ลง ล็อกไว้ว่างวดนี้มันเข้าบ่บ่เข้าบ่มันเข้าเราก็เล่นไว้ว่า
อ๋อ
หนึ่งงวดสองงวดสามงวดมาจั่งซี้นะ
โอ้ ครับผม ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ติดกันใช่ไหมพ่อ
ผู้เคยได้ก็ได้ บ่โดยมากก็คือบ่ค่อยติดกัน
เอา ครับผม ร้อยกว่างวดนะครับ
แต่ว่า ไอ้หลังๆมานี่ก็บ่แน่อาจสิติดบ่ล่างก็บนไปจั่งซี้นะถือว่ามันบ่ถูกก็ถือว่า
อืม อื ม อ้าว
โชว์โชว์เบอร์โทร
โอ
เออโชว์เบอร์โทร
้ เอานิ่งๆก่อนนะครับพ่อ
ที่จริงบ่อยากให้โทรดอกเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นหึง
เอา ว้าย
ว่าสิว่าผู้สาวโทรมานะ
เออ
<laughs> โอเค
ผู้ใดโทรมา
ค่ะนี่สำหรับเบอร์โทรพ่อสังเวียนนะคะ
ผู้ใดโทรมา ว่าติไผโทรมาน้อ
ถ้าผู้ใดอยากติดต่อค่ะ <laughs> คุยสามารถคุยกับพ่อสังเวียนได้เลย
เออ อ่าจั่งใดเด้อ
อ่านิ่งๆหน่อยนะครับพ่อ
ค่ะ
ไอเอฟซี
ครับ
ได้เห็นเบอร์โทรเนาะ
ครับ
เอาครับผม
กดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตาม
เอา ฟังดีๆเบิ่งดู
ทางของคุณพ่อสังเวียนนะครับ คือที่มาที่ไปคือท่านเป็นทหารเก่านะครับผม แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไปได้สูตรลับมานะครับเนาะ ร้อยกว่างวดนะครับผม คือถูกมาแล้วก็ติ๊กไว้ติ๊กไว้อย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ครับผม ตอนแรกก็เข้าใจว่าถูกมาติดติดกัน อันนี้ไม่ใช่นะครับผม คือร้อยกว่างวดนะครับ สำหรับถูกเลขสูตรของพ่อสังเวียนสายทหารนะครับผม ครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ